เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัว ให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำ ให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชม เมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจ เพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัว ให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำ ให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชม เมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจ เพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป
เอเมนครับสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันใหม่ขอให้สีพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงชุ่มโชกชุ่มฉ่ำท่ามกลางเราทั้งหลายเราทั้งหลายเต็มไปด้วยพระรัศมีอันเฉิดฉายของพระองค์ให้พระแสงดาบแห่งพระวิญญาณคือถ้อยคำของพระองค์นั้นที่ชาติใช้ในการฟาดฟันศัตรูผีมารสยบศัตรูผีมารเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถที่จะดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันอันชั่วนี้ที่เต็มล้นด้วยพระคุณของพระองค์ ขอพระคุณพระเจ้า เช้าวันนี้พระคำของพระองค์ได้มายังเราในวิวรณ์บทที่เจ็ดข้อที่เก้าได้บอกว่าหลังจากนั้นมาข้าพเจ้าเห็นและนี่แหละ มหาชนที่ไม่มีใครนับจำนวนได้ที่มาจากทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกชนชาติ และทุกภาษายืนอยู่หน้าพระที่นั่งและ เฉพาะพระพักตร์พระเมษโปดก พวกเขาสวมเสื้อผ้าสีขาวและถือใบตาลอยู่ในมือ วิวรณ์บทที่เจ็ดข้อที่สิบห้า เพราะเหตุนี้เขาทั้งหลายจึงได้อยู่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้า และปฏิบัติพระองค์ในพระวิหารของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนและพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจะทรงคุ้มครองพวกเขา เอเมนครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ซึ่ง ในพระคำนะ วิวรณ์ได้พูดถึงมหาชนที่ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า น้องที่รักทั้งหลายพระธรรมตอนนี้นะฮะเป็นภาพ ถึงการที่ เราเห็นภาพสะท้อนแห่งความหวังอันยิ่งใหญ่ ท่านยอห์นเนี่ยอัครสาวกเนี่ย ได้เห็นนิมิตของมหาชนที่ ไม่มีใครนับจำนวนได้มวล มหาชนที่มากมาย มาจากทุกชนชาติทุกภาษา นี่ก็แสดงให้เราเห็นฮะว่า ความรอดในพระเยซูเจ้า ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่มีการเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่เชื่อในพระองค์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย พระเจ้าเนี่ย ก็ได้มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะประการ หนึ่งก็คือว่าพระองค์ทรงเรียกคนทุกชนชาติ ซึ่งในข้อที่เก้าบอกว่าผู้คนเหล่านั้นมาจากทุกประชาชาติ นี่ก็หมายความว่าเป็นเครื่องหมายเตือนใจของเราว่า ข่าวประเสริฐเนี่ย ซึ่งเป็นข่าวที่ เรียกว่าข่าวดีสำคัญสำหรับโลกนี้ นะโลกใบนี้ เราเองไม่ควรแบ่งแยกกันด้วยภาษาวัฒนธรรมหรือว่าฐานะคริสตจักรก็ถูกเรียกให้เป็นครอบครัวเดียวกันในพระเยซูเจ้าเช่นเดียวกัน คำถามก็คือว่า สำหรับชีวิตเราเนี่ย วันนี้ เรา เปิดใจต้อนรับคนที่แตกต่างจากเราหรือไม่ พี่น้องเชื่อทั้งหลายคำว่าเสื้อผ้าสีขาวเนี่ย คือชีวิตที่ ได้รับการชำระนะเปรียบเสมือนเช่นนั้นนะซึ่งเสื้อผ้าขาวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ และเป็นการที่ได้รับการอภัยด้วย ไม่ใช่แค่เพราะว่าความดีของมนุษย์แต่เพราะว่าพระคุณ พระคุณของพระเมษโปดกก็คือพระเยซูพระคุณของพระองค์ ดังนั้นเองคริสเตียนเนี่ย ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ได้รับการเปลี่ยนแปลงโดย พระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นเอง เราจึงจำเป็นจะต้อง ควรที่จะดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ นะ เพื่อที่จะสะท้อนความรักและความจริงของพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย การปฏิบัติพระเจ้าเนี่ย ซึ่ง เขา ได้ปฏิบัติทั้งกลางวันกลางคืนข้อสิบห้าได้กล่าวไว้เนี่ย ซึ่งพวกเขาปฏิบัติพระองค์ในพระวิหารตลอดเวลา แสดงให้เราเห็นนะว่าการนมัสการไม่ใช่แค่มาโบสถ์วันอาทิตย์ แต่ก็คือ วิถีชีวิตที่มีการทำงานการพูดการช่วยเหลือผู้อื่น ล้วนเป็นการนมัสการพระเจ้า การดำเนินในความสว่าง การ ทำทุกสิ่งทุกอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นการรับใช้พระเจ้า เป็นการนมัสการพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะคุ้มครองผู้ที่อยู่ใกล้พระองค์พี่น้องที่รักทั้งหลาย ความหวังท่ามกลางความยากลำบากทุกวันนี้ เราก็ได้เห็นในพระคำวิวรณ์ ได้เขียนขึ้นในช่วงคริสเตียนเนี่ย เขาเผชิญกับการถูกกดขี่ แต่ภาพของมวลมหาประชาชนเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าพระที่นั่ง ก็เป็นภาพที่เตือนเรานะพี่น้องที่รักหลายเตือนเรา สำหรับการตอนที่เรา จบเรื่องก็คือชัยชนะเนี่ยชัยชนะที่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้เนี่ย ไม่ว่าชีวิตเรา จะเจออะไรก็ตามพระเจ้าทรงเห็นและทรงปกป้องผู้ที่เชื่อและผู้ที่สัตย์ซื่อ น้องที่รักทั้งหลาย ซึ่ง เราเองเนี่ย ถ้าเราใคร่ครวญดูดีเราถูกเรียกให้เป็น หนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์ ให้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ด้วยพระคุณของพระองค์ นมัสการพระเจ้าด้วยทั้งชีวิตของเรา ยึดความหวัง ในพระสัญญาของพระองค์ ตรงนี้ก็หมายความว่า ขอให้เราเนี่ย มี พระคำ มีความหวังตรงนี้ ได้หนุนได้รับการหนุนใจ ให้เรายืนหยัดเหมือนมหาชนที่อยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยความเชื่อ ด้วยความหวังด้วยความรักในพระเยซูคริสต์เจ้า น้องที่รักทั้งหลาย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพลไพร่ของพระองค์ เราเองเนี่ย มีพระเจ้าผู้อยู่ต่อหน้าเราเสมอ เมื่อเราทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ทำในสถานการณ์ที่เรารู้ว่าเราเป็นอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์เหมือนเอโนกเนี่ยเป็นอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า จนกว่าถูกรับขึ้นไปเนี่ยตั้งสามร้อยกว่าปีพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าเอโนกได้เป็นอยู่ ต่อพระเจ้า เป็นอยู่ต่อพระเจ้าหมายถึงเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งต่อพระเจ้าในความบริสุทธิ์ในความชอบธรรมในความ ยำเกรงพระเจ้า ในความหวังนิรันดร์ของพระองค์ ได้เป็นอยู่ต่อพระเจ้า เดี๋ยวข้าพเจ้าจะขอเผยพระวจนะคำของพระเจ้าในการหนุนใจ พี่น้องทั้งหลายนะครับ ในตามพระคำ วิวรณ์บทที่เจ็ด พี่น้องที่รักทั้งหลาย ให้พี่น้องหลับตาลง ภาพของมหาชนที่ไม่มีใครนับได้ ไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์ในอนาคตเท่านั้น แต่เป็นเสียงเรียกของพระเจ้าสำหรับคริสตจักรในวันนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังเตือนให้เรากลับมายืนอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งของพระองค์ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เพราะพระเจ้าเตือน และก็ตรัสว่า อย่ามองเพียงสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเท่านั้น แต่พระองค์กำลังรวบรวมผู้คนจากทุกชนชาติ แม้ในที่ที่เราคิดว่าแห้งแล้งฝ่ายวิญญาณ พระองค์ยังทรงทำงานอยู่ จงชำระเสื้อผ้าฝ่ายวิญญาณของเจ้า คือกลับใจใหม่ วางความบาป และเดินในความสว่าง เพราะผู้ที่สวมเสื้อขาว คือผู้ที่ยึดมั่นในพระเมษโปดก จงเป็นผู้ปฏิบัติไม่ใช่เพียงแค่ผู้ชมเท่านั้น พระเจ้ากำลังยกคนที่ซื่อสัตย์ในสิ่งของเล็กน้อยให้ยืนรับใช้ รับใช้ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ขอหนุนใจพี่น้องที่รักทั้งหลาย ช่วงเวลานี้ไม่ใช่เวลาของความกลัวอีกต่อไปแต่เป็นเวลาของการเตรียมใจพระเจ้าทรงเป็นร่มเงาและการคุ้มครองสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้พระองค์ผู้ที่แสวงหาพระองค์แสวงหาเบื้องพระพักตร์ของพระองค์จะพบกับความชื่นชมยินดีใหม่และจะเป็นพยานให้คนรอบข้างเห็นว่าความหวังในพระคริสต์เป็นอย่างไร ขอบพระคุณพระเจ้า น้องที่รักหลายเราจะร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า โปรดชำระใจของข้าพระองค์หลาย ให้ยืนอยู่ต่อเบื้องหน้าพระองค์ ด้วยความสัตย์ซื่อ ให้ชีวิตของข้าพระองค์หลายเป็นการนมัสการทุกเวลา และใช้ข้าพระองค์เป็นพรแก่ชนชาติทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ วันนี้ข้าพระองค์หลายเข้ามาอยู่ต่อเบื้องหน้าพระองค์ด้วยความถ่อมใจ ขอพระองค์ทรงสำแดงความรักสง่าราศีพระสิริของพระองค์เหนือชีวิตของข้าพระองค์หลายอีกครั้งหนึ่ง ใน ที่ที่ ใจ มีความอ่อนล้าอ่อนแรง ขอพระองค์เติมกำลังใหม่ ในที่ที่ วิญญาณจิตข้าพระองค์หลายอาจจะแห้งแล้ง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงรดน้ำให้สดชื่น โปรดชำระใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย จากความบาปความกลัวและความเฉยชา จุดไฟแห่งความรัก ความรัก ที่ลุกโชติช่วงความรักแรก ขึ้นอีกครั้งหนึ่งให้ข้าพระองค์หลายหิวกระหายพระวจนะคำของพระองค์ และปรารถนาการทรงสถิตของพระองค์ยิ่งกว่าสิ่งใด ขอการฟื้นฟู เริ่มต้นที่ข้าพระองค์ หลั่งไหลสู่ครอบครัวคริสตจักรและผู้คนรอบข้างให้ชีวิตของข้าพระองค์หลายเป็นแสงสว่างและเป็นพยานถึงพระคุณของพระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ทรงคุ้มครอง นำทางและใช้ข้าพระองค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์ข้าพระองค์หลายอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณพระเจ้าในเวลานี้ข้าพเจ้าจะอธิษฐาน เพื่อพี่น้องทั้งหลายนะครับที่มีความต้องการฝ่ายวิญญาณ ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายคนที่ได้ต้อนรับ พระองค์ โดย ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วข้าพเจ้าเชื่อว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่ท่านได้รับการ เผยพระวจนะ ได้รับฟังถ้อยคำของพระองค์ ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายคนได้รับการปลดปล่อยรับการรักษาแล้วผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า ในเวลานี้ถ้ามีความต้องการฝ่ายวิญญาณถ้าพี่น้องต้องการ รักษาโรคให้พี่น้องเอามือวางไว้ที่อวัยวะที่ ท่านทั้งหลายเจ็บป่วยอยู่ ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อท่าน แต่ถ้าท่านมีความต้องการฝ่ายวิญญาณ ขอให้ท่านเอามือวางไว้ที่หัวใจของท่านหรือศีรษะของท่าน ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อท่าน ข้าพเจ้าจะ อธิษฐานอวยพรท่าน ให้ท่านได้รับการฟื้นฟู หลายคนได้รับการรักษา หลายคนได้รับการ ช่วยเหลือให้พ้นจากโรคภัยทั้งสิ้น คืนสู่สภาพดี หลายคนได้รับการปลดปล่อย ข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าก็พูดด้วยความเชื่อ โดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูคริสต์เจ้า เราเห็นประจักษ์โดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ พระองค์ตรัสว่าเราได้หอบโรคภัยไข้เจ็บของเจ้าไปไว้ที่พระกายของเราแล้ว เพื่อเจ้าจะหายดี ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวนทำลาย วิญญาณแห่งความเจ็บปวด วิญญาณแห่งการจองจำ วิญญาณแห่งการลักฆ่าทำลาย วิญญาณแห่งขุมนรก วิญญาณแห่งเวรกรรมคำสาปแช่ง วิญญาณแห่งการจู่โจมของมาร ความมืดทั้งสิ้น ในพระนามพระเจ้าขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวนวิญญาณแห่งความปวดหัว ตาบอด โรคทางจิต โรคทางกระดูก โรคไข้หวัด โรคเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคภัยแบคทีเรีย โรคเจ็บปวด โรคอ้วน โรคฟ้องผิด โรคมะเร็ง โรคผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดโป่งพอง โรคหูหนวก โรคทางทันตกรรม โรคซึมเศร้า โรคเนื้องอก โรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคหัวใจ โรคปอดอักเสบ โรคเสพติด กระดูกหัก หรือว่าโรคปวดเรื้อรัง หรือไวรัส หรือความตาย ความละอาย โรคระบาด หรือภายในร่างกาย ตั้งแต่ เส้นเลือดฝอยทักทุกอย่างทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น โรคทางตับไตไส้พุงม้ามดี หรือว่า อนูเล็กๆในร่างกาย เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว ข้าพเจ้าขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวนทำลาย วิญญาณแห่งความเจ็บป่วยจากอาการทั้งสิ้นเหล่านี้ ในนามพระเจ้าขอสั่งย้ายลงไปที่ใต้เท้าของเรา ย้ายลงไปที่เดิมของมัน มันเป็นเจ้าแห่งขุมนรก ไม่มีสิทธิ์มีส่วนท่ามกลางเราทั้งหลาย ข้าพเจ้าเชื่อในพระโลหิตของพระเยซูเจ้าที่หลั่งออกโดยรอยแผลของพระองค์และหลั่งออกที่กางเขนเพื่อเราทั้งหลายจะได้หายดีได้รับการ พ้นจากสภาพแห่งบาป ความเจ็บป่วยนั้น ขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าจึงพูดด้วยความเชื่อ ขอสั่งผูกมัดหักและย้ายลงไปที่เดิมของมันไม่มีสิทธิ์มีส่วน ท่ามกลางพวกเราทั้งหลายผู้เชื่อ ในพระนามพระเยซูเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ข้าพเจ้าเชื่อว่าเวลานี้พี่น้องได้รับการรักษาแล้ว ได้รับการปลดปล่อยแล้ว ได้รับการฟื้นฟูสู่สภาพดีแล้ว หลายคนเวลานี้ได้รับ การปลดปล่อยหายเป็นปกติ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเมตตาเราทั้งหลาย ที่พระองค์ทรง ประคับประคองชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดปรานพวกเราทั้งหลาย รักเราทั้งหลาย สำแดงความรักมั่นคงแก่เราทั้งหลาย จนได้ประทานอัครทูตตาธิบดี มีคาเอลทูตสวรรค์ ชั้นแนวหน้าผู้ปกป้องคุ้มครองนำความจำเริญมาสู่พลพ่ายของพระองค์ ต่อสู้กับพญามารและบริวารของมันเพื่อป่าวประกาศถึงการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูเจ้าและขอทรงโปรดปรานเราทั้งหลายจนได้ประทานเสลาพิมพ์ทูตสวรรค์แห่งการนำทุกคนในสวรรค์ มานมัสการพระเจ้า และชำระผู้รับใช้ของพระองค์ให้บริสุทธิ์ ขอโปรดปรานเราทั้งหลายจนได้ประทาน เชรูบิมทูตสวรรค์ผู้พิทักษ์บัลลังก์ของพระเจ้าในด้านความยุติธรรมและอำนาจผู้คุ้มกันทางเข้าไปสู่สวรรค์เพื่อเราทั้งหลายขอโปรดปรานพวกเราทั้งหลายจนได้ประทานทูตสวรรค์กาเบียนผู้นำข่าวดีข่าวประเสริฐ ข่าวแห่งสันติสุขของพระองค์มายัง เราทั้งหลายและตั้งแต่ยุคแรกดั้งเดิมอับราฮัมอิสอัคยาโคบตั้งแต่ พระคริสต์ทรงเสด็จมาข่าวดีของพระองค์ก็มายังเราทั้งหลายขอติดตามการทรงเจิมพวกเราทั้งหลายไปยังท้องถิ่นพี่น้องทั้งหลายให้มีผู้ได้รับการเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณพ้นจากการปิดตาโซ่ตรวนทำลายทั้งสิ้นของมารเพราะว่าผู้คนบาปต้องการพระองค์คนบาปต้องการพระเจ้า ต้องการการปลดปล่อยน่าสงสารและน่าเวทนาขอพระองค์ได้โปรดทรงนำข่าวดีของพระองค์ติดตามพวกเราทั้งหลายชีวิฐานขอพระพรขอรับพระพรขอฝากมอบภาระใจทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าสูงสุดและต่อเบื้องพระพักตร์แห่งสง่าราศีของพระองค์เวลานี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ถ้าพี่น้องท่านใดต้องการที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตนะครับขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ต้องการฝ่ายวิญญาณได้รับการฟื้นฟูกลับสู่พระเจ้าผู้ทรงสร้างผู้ทรงฤทธิเดชานุภาพผู้ทรงอานุภาพสูงสุดผู้ทรงปลดปล่อยเราทั้งหลายพ้นจากความบาปผิดนั้นขอให้ท่านอธิษฐาน ต้อนรับพระเยซูเจ้าตามคำอธิษฐานที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเดี๋ยวนี้ ให้ท่านทั้งหลายพูดตามข้าพเจ้า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าข้าพระองค์ต้องการพระองค์ ข้าพระองค์ขอเปิดประตูใจของข้าพระองค์ต้อนรับเอาพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมรับกับพระองค์ว่า ข้าพระองค์เป็นคนบาปและขอสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ทรงโปรดอภัยโทษบาปผิดให้ข้าพระองค์แล้ว และได้โปรดประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่ข้าพระองค์ ขอได้ทรงโปรดครอบครองชีวิตของข้าพระองค์ และกระทำให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เถิด อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถ้าท่านอธิษฐานตามอย่างข้าพเจ้าเช่นนี้แล้ว ข้าพเจ้าอย่างจริงใจแล้ว พระเยซูก็ตรัสว่าท่านได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์แล้วได้รับความรอด และพระองค์ก็ตรัส ได้บอกว่า ในโรมบทที่สิบข้อที่เก้าบอกว่า คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอด และก็ สิ่งนี้ก็ทำให้ท่านทั้งหลายบังเกิดใหม่แล้วตามพระสัญญาจากพระเจ้า เมื่อท่านอธิษฐานตามเมื่อสักครู่นี้ท่านได้เป็นลูกของพระเจ้า พระเยซูเจ้าได้เข้ามาในชีวิตของท่านแล้วเวลานี้ในวิวรณ์บทที่สามข้อที่ยี่สิบได้บอกว่านี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใด ได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้นและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเราในวิวรณ์บทที่สามข้อยี่สิบ และก็ ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดได้บอกว่าพระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่า ในหมู่คนต่างชาตินั้น อะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านทั้งหลายอันเป็นความหวังแห่งศักดิ์ศรี และก็เวลานี้เมื่อท่านอธิษฐาน ความผิดบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วท่านจงมั่นใจเพราะในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดได้บอกว่า ในพระเยซูนั้น เราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าเวลานี้ ท่านก็ได้รับ สิทธิ์ให้เป็นลูกของพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองได้กล่าวว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้า และเวลานี้ ท่านก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วเป็นคนใหม่ในพระองค์ ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดได้กล่าวว่าเหตุฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ขอบพระคุณพระเจ้า ในเวลานี้ท่านได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วตามพระสัญญาของพระองค์ในยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ได้บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา ผู้นั้นก็จะมีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา แต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ขอบพระคุณพระเจ้า และพระสัญญาของพระองค์ก็ให้ท่านทั้งหลาย ได้ ท่าน เข้าสู่ชีวิตใหม่ที่ครบบริบูรณ์ตามแผนการของพระเจ้าแล้ว ในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบในพระสัญญาของพระองค์ได้บอกว่า ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่า และฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ ขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์ก็มีพระสัญญาของพระองค์ให้เราทั้งหลายได้รับสันติสุขจากพระเจ้า และสันติสุขของพระองค์จะคุ้มครองจิตใจของเรา ในยอห์น บทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดพระสัญญาของพระองค์ได้บอกกับเราว่า เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกนี้ให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย ขอบพระคุณพระเจ้า ขอให้พระสัญญานี้ท่านทั้งหลายเชื่อมั่น เพราะเป็นคำตรัสของพระองค์ พระองค์ทรงสถิตกับท่าน เมื่อท่านอธิษฐานอย่างจริงใจนี้ แล้วก็ท่านปรารถนาที่จะรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น กรุณา ที่จะ ติดต่อท่ามกลางคริสตจักร และให้ท่านทั้งหลายได้มีชีวิตอยู่ภายใต้คริสตจักรของพระองค์ดำเนินชีวิตในท่ามกลางคริสตจักร ถือว่าเป็นพระกายของพระคริสต์ พระองค์ก็จะอวยพระพรท่านทั้งหลาย ให้ท่านเติบโตในพระคริสต์และมีชีวิตที่ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาวิกฤตต่างๆในชีวิต และเพื่อท่านทั้งหลายจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่ มีชีวิตแห่งการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทั้งหลายยินดีต้อนรับ ผู้เชื่อทั้งหลายที่ต้อนรับพระองค์ด้วยจริงใจนี้ ความจริงใจนี้ทำให้ท่านทั้งหลายได้เป็นลูกของพระเจ้า ขอยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่คริสตจักรของพระเจ้า บ้านของพระเจ้า บ้านที่มีพระคริสต์ เป็นศูนย์กลางของเราทั้งหลาย ขอยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายครับ อาเมนครับ
ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล